สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็คอร์สเรียนนี้จะเป็นคอร์สเรียนที่สอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม SketchUp นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนที่ผมทำขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ SketchUp แล้วก็ Lumiere นะครับ ตอนนี้ผมก็มีสมาชิกอยู่ 1,400 คนโดยประมาณเนาะ ก่อนอื่นทุกท่านก็ต้องมีโปรแกรมกันก่อนนะครับ ก็ไปที่ Windows ก่อนนะครับ Setting เนาะ ก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมหรือว่าติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราต้องปิดแอนตี้ไวรัสกันก่อนเนาะ ไปที่ Update and Security นะครับ โปรแกรมพวกนี้จะติดตั้งในส่วนของ Windows ได้นะครับ ซึ่ง SketchUp เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ประหยัดพื้นที่เนาะ ไม่ค่อยกินสเปคนะครับ ไปที่ Virus and Protection นะครับ แล้วก็ Manage Setting นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเขียนว่าการจัดการนะครับ แล้วก็ปิดหมดเลยนะครับ ผมจะปิดทุกตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในส่วนของโปรแกรมไปให้นะครับ ตัวติดตั้งโปรแกรมเนาะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว SketchUp นะครับ ก็บันทึกเลยนะครับ ตัวโปรแกรม SketchUp เนี่ยจะทำงานได้หลายแบบนะครับ อันนี้คือ Layout นะครับ Layout ก็คือโปรแกรมที่ติดมากับ SketchUp เนาะ อันนี้คือโมเดล SketchUp นะครับ โมเดล SketchUp ที่เป็น 3 มิติ แล้วเรามาจัดเรียงในรูปแบบของหน้ากระดาษนะครับ อันนี้คือโมเดล SketchUp เนาะ แล้วเราก็เอามาจัดเรียงนะครับ ให้เป็นเหมือน 2D CAD นะครับ ไฟล์นี้สามารถ Export ออกเป็นไฟล์ AutoCAD ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถนำไป render นะครับ งานแบบนี้เราเรียกว่างาน render นะครับ ให้เป็นภาพสวยๆได้เนาะ มาลองดูกันนะว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือยังนะครับ น่าจะเสร็จแล้วเนาะ ไปที่ My Computer นะครับ แล้วกดที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องของทุกท่านยังไม่มีตัวแตกไฟล์นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดตัวแตกไฟล์มา เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาไปตัวนี้แล้วกันนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ เวลาเราเข้าไปนี่เป็น Google Drive นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ เขาจะสแกนหาไวรัส ถ้าบางตัวมันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะประมาณนี้ ก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ อันนี้เขาปิดกั้นไว้นะครับ ผมก็จะคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ที่ไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ไฟล์พวก .exe นะครับ ถ้าเอาฝากไว้ใน Google Drive เนี่ยชอบมีปัญหานะครับ เขาคิดว่าเป็นไวรัสนะครับ ในโปรแกรมพวกนี้เขาจะมีคนที่เขาเรียกว่าปลด limit ให้นะครับ อย่างเช่นตัว SketchUp เนี่ย ถ้าเรา ใช้ตัวที่เป็น license แท้เนี่ยเขาจะ limit การใช้งานมาแค่ 30 วันเนาะ อย่างโปรแกรมพวกนี้ก็จะมีพวกโปรแกรมเมอร์เขาไปปลด limit การใช้งานจาก 30 วันเนี่ยเป็นไม่จำกัดเวลานะครับไม่จำกัดวันหรืออาจจะประมาณปีนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวที่เขาไปเขียนโค้ดแก้ไขในส่วนของโปรแกรมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับไวรัสเนาะเพราะว่าไปทำหน้าที่แบบเดียวกันกับไวรัสก็คือไปเปลี่ยนแปลงโค้ดของโปรแกรมนะครับ โอเค มาติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ ตัวแรกที่จะติดตั้งก็คือตัวนี้ WinRAR นะครับ เพื่อที่จะแตกไฟล์ตัวนี้ได้เนาะ คลิกขวานะครับ run เลยนะครับ ผมก็จะ install เลยนะครับ แล้วก็โอเคเนาะ done นะครับ เห็นไหมครับ พอเราติดตั้งตัวนี้ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้จะหน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะครับ ติดตั้งก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ extract file นะครับ หรือบางท่านจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกที่โฟลเดอร์เรานะครับ เสร็จแล้วก็ extract to เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตำแหน่งไฟล์ที่เราจะแตกไฟล์นะครับ ก็อยู่ในดาวน์โหลดก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็โอเคเลยนะครับ เขาก็จะแตกไฟล์ให้เราเนาะ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็น SketchUp เวอร์ชัน2022 นะครับ ที่ผมยังไม่ใช้ในส่วนของเวอร์ชันใหม่ๆนะเพราะว่า SketchUp เนี่ยเราจะมีพวก extension เสริมนะครับ ถ้าเรายิ่งใช้ SketchUp เวอร์ชันใหม่ extension เราก็ต้องใหม่ตามไปด้วยนะครับ แล้วก็พอเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยบางทีมันยังไม่ค่อยเสถียรเนาะผมก็เลยจะใช้ประมาณตัว 22 อยู่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าทุกท่านเหลือแค่ 3 ตัวนะครับ แสดงว่าตัวติดตั้งหายไปต้องไปปิดแอนตี้ไวรัสตัวอื่นนะครับ บางเครื่องนี่มีแอนตี้ไวรัสอยู่ประมาณ 2-3 ตัวเนาะ ก็ต้องไปปิดให้หมดนะครับ ถ้าปิดไม่หมดเนี่ย ตัวนี้จะหายไปนะครับ และจะติดตั้งไม่ได้เนาะ อย่าใช้ตัวนี้ติดตั้งนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับเห็นไหมไม่มีขนาดไฟล์นะครับ ขนาดไฟล์ต้องมีตัวนี้1กิกะไบต์1กิกะไบต์ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เป็นแค่ไฟล์ zip เล็กๆเนาะ จะใช้ตัวนี้ติดตั้งนะครับ ก็คลิกขวาเลยนะครับ แล้วก็ run admin นะครับ โปรแกรมก็จะติดตั้งให้เรานะครับเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมบอกทุกท่านหรือยัง ในส่วนของตัวโปรแกรม SketchUp เนาะ อันนี้คืองาน Render นะครับ นี่งาน 3D อันนี้งานเหมือนกับงาน 2D CAD เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้นะครับ ก็คือเป็นงานจำพวกของการถอดปริมาณงานนะครับทำงาน estimate เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นโมเดลมา 1 โมเดลนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็น part part ไปนะครับ อันนี้จะเป็น part ของงาน Layout ก็จะเป็น 1 คอร์สเนาะ แล้วก็งานในส่วนของ Render ก็ 1 คอร์ส แล้วก็เป็นในส่วนของงาน Estimate อีก 1 คอร์สนะครับ ก็สำหรับที่ท่านไหนสนใจก็ลงทะเบียนเรียนได้นะครับผม เรามาดูกันหน่อยว่าได้หรือยัง กดโอเคนะครับ yes เนาะ โปรแกรม SketchUp ข้อดีของเขาก็คือ มันค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเราสร้างโมเดลที่ไม่ได้ซับซ้อนมากมายเนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะครับ แล้วก็ใช้กับเครื่องทั่วไปได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือ Layout นะครับที่ใช้ สร้างโมเดล ที่จะเอาไปปริ้นบนกระดาษนะครับ อันนี้เป็น SketchUp นะครับ อันนี้เป็น Style Builder ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ บางท่านอาจจะมีอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาขวางไว้นะครับ ก็กด Start Modeling ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Template นะครับ Template Simple Mesh Architect Mesh นะครับ Architect New นะครับ ส่วนมากผมจะใช้เป็น Simple Mesh นะครับ ผมจะติ๊กหัวใจอย่างนี้ไว้นะฮะ ติ๊กหัวใจไว้ที่ Simple Mesh นะครับ ส่วนพวกนี้คือไฟล์งานเก่านะครับ ที่เราเคยทำก่อนหน้านี้มานะครับ โมเดลที่ผมจะใช้สอนนะครับ ผมร่างขึ้นมาคร่าวๆละเป็นตัวนี้นะครับ โมเดล SketchUp เนี่ยมันดีคือ ลูกค้าเข้าใจง่ายเนาะเห็นภาพนะครับบางท่านที่ทำงานรับเหมาหรือว่าทำงานสายเนี้ยจะ รู้ดีว่าบางทีลูกค้าเขาไม่เข้าใจแบบ 2D CAD นะครับ แบบ 2D ประมาณไหนเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้คือแบบ 2D เนาะ ซึ่งบางทีลูกค้าเราอ่ะไม่เข้าใจแบบนะครับ ดูแล้วไม่เข้าใจเนาะ พอเรามาทำเป็นโมเดล3มิติแบบนี้ แล้วก็หมุนให้ลูกค้าดูเขาจะเห็นภาพมากกว่านะครับ ก็โมเดลที่ผมร่างขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมกันนะครับ ก็ในส่วนแรกจะเป็นในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้ผมขอจบถึงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ